สวัสดีค่ะ สบู่ที่เราใช้อยู่เริ่มมาจากไหน เรื่องราวทั้งหมดจากเหตุการณ์จริงค่ะ ย้อนเวลากลับไปเมื่อ 2,800 ปีก่อนคริสตกาล ณ ดินแดนเมโสโปเตเมีย ชาวซูเมเรียนเป็นกลุ่มแรกที่ค้นพบความลับของการทำความสะอาดโดยบังเอิญค่ะ พวกเขานำไขมันสัตว์มาผสมกับเถ้าจากฟืนที่เผาไหม้ จนเกิดเป็นสารเหนียวๆ ที่สามารถขจัดคราบสกปรกได้ดีอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ต่อมาในอียิปต์โบราณ ราว 1,550 ปีก่อนคริสตกาล มีการบันทึกไว้ในกระดาษปาปิรุสเอเบอร์ส ว่าชาวอียิปต์ใช้ไขมันสัตว์และพืช ผสมกับเกลืออัลคาไลน์เพื่อทำความสะอาดร่างกาย พวกเขาไม่ได้ใช้สบู่เพื่อสุขอนามัยเท่านั้น แต่ยังใช้สบู่เป็นยารักษาโรคผิวหนังอีกด้วยค่ะ ตามตำนานโรมัน ชื่อของสบู่หรือว่า soap เชื่อว่ามาจากภูเขาซาโป เมื่อฝนตก น้ำจะชะล้างไขมันสัตว์จากการเผาเครื่องเซ่นไหว้ ผสมกับเถ้าถ่าน ไหลลงสู่แม่น้ำไทเบอร์ หญิงชาวโรมันพบว่าน้ำบริเวณนั้นช่วยให้ซักผ้าได้สะอาดกว่าที่อื่นมากค่ะ ในคริสตศตวรรษที่ 2 เกเลน แพทย์ชาวกรีกผู้โด่งดังในกรุงโรม เป็นคนแรกที่เสนอว่า สบู่ไม่ได้มีไว้สำหรับซักผ้าหรือรักษาโรคเท่านั้น แต่เขายังแนะนำให้ผู้คนใช้สบู่ในการล้างร่างกาย เพื่อขจัดสิ่งสกปรก และสร้างสุขอนามัยที่ดีค่ะ เมื่อเข้าสู่ยุคกลาง สบู่กลายเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย เมืองมาเซในฝรั่งเศส และแคว้นคาสติลในสเปน กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตสบู่ที่สำคัญของยุโรป โดยเปลี่ยนจากการใช้ไขมันสัตว์ มาเป็นน้ำมันมะกอกแทน ทำให้สบู่มีคุณภาพดีขึ้น และมีกลิ่นหอมน่าใช้ค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปีคศ 1791 เมื่อนิโคลัส เลอบลัง นักเคมีชาวฝรั่งเศส ประดิษฐ์กระบวนการสกัดโซดาแอชจากเกลือแกงได้สำเร็จ ทำให้การผลิตสบู่ทำได้ง่ายขึ้น และมีราคาถูกลงอย่างมาก จนคนทั่วไปเริ่มเข้าถึงได้ค่ะ ในช่วงปีคศ 1860 เออร์เนสต์ โซเว นักเคมีชาวเบลเยียม ได้พัฒนาวิธีการผลิตโซดาแอชให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ผลงานของเขาช่วยผลักดันให้เกิดโรงงานผลิตสบู่ขนาดใหญ่ ซึ่งเปลี่ยนจากการทำในครัวเรือน สู่การเป็นอุตสาหกรรมระดับโลกค่ะ ท่ามกลางสงครามไครเมีย ฟลอเรนซ์ ไนติงเกล วีรสตรีด้านการพยาบาล ได้รณรงค์ให้มีการใช้สบู่ทำความสะอาดมือและแผลอย่างเคร่งครัด ซึ่งช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของทหารจากอาการติดเชื้อได้อย่างมหาศาลค่ะ ทำให้โลกตระหนักถึงพลังของสบู่ค่ะ ปัจจุบันสบู่มีวิวัฒนาการไปไกลมาก ทั้งแบบก้อน แบบเหลว และแบบโฟม พร้อมสารบำรุงผิวมากมาย จากเถ้าถ่านในอดีต สู่ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในปัจจุบัน สบู่ยังคงเป็นอาวุธชิ้นสำคัญที่สุดในการปกป้องเราจากเชื้อโรค และสร้างความสดชื่นในทุกวันค่ะ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ